สวัสดีครับ ตอนนี้ มาอยู่ ศาลเจ้าปุ่นเถ้ากงสี่พระยาแล้วครับ งานเริ่ม ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ มีทั้งหมดงิ้วหกคืนนะครับ มีงิ้วหกคืน ตอนนี้ มาถึงศาลเจ้าแล้วนะครับ
มีรถสักคันจอดผมจอดว่า
อ๋อเหรอ แสดงว่าได้ได้เปรียบได้เปรียบ
หลายห้าง
ได้เปรียบก่อนได้เปรียบก่อน อันนี้ศาลเจ้าปุ่นเถ้ากงนะครับศาลเจ้าปุ่นเถ้ากง ครับเข้าซอยนี้นะครับ เข้าซอยนี้ ดีแล้วมาไวก็ได้จอดไว ตอนนี้เรา มาถึงศาลเจ้าแล้วนะครับ ศาลเจ้านี้ตอนนี้ดีมาก เขียนป้ายไว้เลยห้ามจองเก้าอี้ แสดงว่าต้องมีคนบอกศาลเจ้า <laughs> ว่ามาแล้ว เก้าอี้มีคนจองบ่อยเขาเลยวันนี้เขียนป้ายเลยว่าห้ามจองเก้าอี้ ห้ามจองเก้าอี้แล้วนะครับ ตอนนี้ศาลเจ้าเขาไม่จองเก้าอี้แล้ว ดีใจจัง วันนี้ศาลเจ้าไม่จองเก้าอี้ ตอนนี้ยังไม่มีคนมานะครับ ตอนนี้เขาจัดเก้าอี้ให้นั่งห่างกันนะครับ ไม่ให้นั่งชิดๆ เดี๋ยวจะให้ดูป้ายนะครับ เขาจะเขียนว่าห้ามจองเก้าอี้ ทางศาลเจ้าเขาเขียนป้ายไว้แล้วนะครับ ห้ามจองเก้าอี้
สอสอจะมาถ่ายรูป
หรอ อ๋อ นี่ที่โกงนะครับ ที่โกง เทพเทวดาฟ้าดิน งูกนะซิงเอียไลเฮงนะครับ นี่ครับเก้าอี้ตอนนี้ ยังไม่มีใครมานะครับ แต่ก็มีคนมาจองเหมือนกัน ไม่รู้ว่าของใครนะครับ ไม่รู้ว่าใคร แล้ววันนี้ มีพระมาสวดมนต์ด้วยนะครับ มีพระมาสวดมนต์ นี่ครับ อันนี้ทีโกงนะครับ ทีโกง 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 เดี๋ยวเราจะพาครับเข้าไปศาลเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าศูนย์ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าศูนย์ หนึ่ง
นี่ศาลเจ้านะครับ
หนึ่ง หนึ่ง
หรือโจ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าศูนย์
กูกุยคุอ๋อหรือโจ้กับกูกูฮุนะครับ
หนึ่ง หนึ่ง
หรือโจ้กับกูกูฮุนะครับ
หนึ่ง
สวยงามนะครับ สวยงามนะครับปากคลองของอ๋อสมปากทัศน์
เรียงเรียงไปเรียงมาก็เต็มอย่าง เรื่องมาก